คุณแม่ก่อนมาแต่ทางไหนเนาะแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่ไหนกันเนาะ มาแต่ไหนกันจ๊ะ สวัสดีครับ กินข้าวกินปลายัง ฮะ มาจากมาจากไหนนะแม่เขาฉกรรจ์โอ้ผู้กำลังกลับมาจากเขากัน
เขากัน
กินข้าวยัง มาโอ้เพิ่งมาถึงเลยเนาะโอ้
ใช่
มากเห็นอันนี้ไปย่างขับมาจากข้างหลัง อืม มากบอกผู้ซื้อป่ะนั่นเอาเงินสดเงินผ่อนครับมื้อนี้ เอาเงินสดเลยบอกโอ้สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ บอกพกเงินมาแล้วเรียบร้อย
เออคนเขาฉกรรจ์คือคือมีแต่คนมีตังค์แต่
มีกระตัง
คนไอ้บางกี่ก็สิเอาไอ้ซิตี้เงินสดอยู่ อยู่บ้านใดกันนี่แม่
พวงนิมิต
พวงนิมิตโอ้ เอาเอาเอาเจอกันพี่น้องมื้อนี้นะครับ ลองเบิงลองขับบ่ ลองขับบ่ บ่ถูกใจบ่มีหลายคันอยู่เด้ เดี๋ยวยางเบิงมันมีหลายคัน
กำลังกำลังหารถเลยค่ะ
เออ เอาเบิงให้มันมัก เบิงให้มันถูกใจมาแล้วก็ให้ได้ตามที่ตั้งใจกลับบ้านเฮา นะครับ เออไปน้องม่อนพาลูกค้าดู
กำลังไล่ดูรถ
ได้ได้นะครับผมไป ให้ลูกค้าเบิ้งรถก่อนครับพี่น้อง จบขั้นไหนเดี๋ยวให้จังวากันมาเบิ้งราคงราคาให้อีกเทื่อนึงนะครับโชว์รูมอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ชื่อโชว์รูมว่าดีที่สุดสระแก้ว ยินดีให้บริการพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มาหมองพี่บ่ซื้อบ่ว่ากินข้าวกินปลาอิ่มก่อนจังสั่นเฮาก็ดีใจแล้ว ส่วนพี่น้องสิซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังว่าแต่พี่น้องมาอิ่มท้องกลับไป อิ่มใจกลับมานะครับพี่น้องครับอ้าวโชว์รูมอยู่จังหวัดสระแก้ว ชื่อโชว์รูมว่าดีที่สุดสระแก้ว มาหาเสี่ยยะ บ้านท่าบิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่งนะครับน้องเหมยไม่ใช่หมวย มัดร่วมกันอยู่หม่องที่ล่ะสีซื้อสีขายสีเลขสีแรกสีเทิร์นสีเปียง ยินดีให้บริการพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ